สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดดวงในหัวข้อเรื่อง ดวงการเงินของคุณในวันนี้ที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูกันพลังงานดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรจากองค์ปู่พญานาคมุจลินนะคะ และอธิษฐานจิตและก่อนอื่น กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ และแชร์ส่งพลังงานขององค์ปู่ไปให้ลูกหลานของท่านได้เห็นนะคะ แล้วมาดูกันสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ และคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณ นี่จะเป็นดวงของคุณค่ะ พลังงานของไพ่การเงินบอกว่าดวงการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไร พี่หมอจะเลือกไพ่ให้สามใบนะคะ มาดูกันเลยนะ ดวงการเงินของคุณบอกว่าว้าวไพ่ใบนี้ คุณเหนื่อยหนักกับเรื่องการเงินมากๆ พยายามแก้ไขปัญหาอยู่แต่ไพ่ใบนี้นะคะห้าถ้วยหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ คุณจะผ่านไปได้นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีและผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ไพ่เดอะฟูลหมายถึงความอิสระนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาและเป็นอิสระจากปัญหานั้นๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้รู้สึกหนักอกหนักใจเรื่องอะไรเรื่องเงินหนี้สินความรักคุณจะปลดล็อกตัวเองได้และผ่านไปได้นะไพ่สองไม้เท้า การบนบานศาลกล่าวขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วมาเปิดหน้าองค์ปู่ขึ้นไพ่สองไม้เท้าการขอพรการอธิษฐานที่คุณขอนะคะ จะสำเร็จในเร็วๆนี้ และจะมีความโชคดีสำหรับคุณนะ ภายใน ห้า วัน เจ็ด วันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้ว ถือว่าคุณเป็นลูกหลานขององค์ปู่พญานาคราชนะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีค่ะ